Hello everyone สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำยำหมูยอกุ้งสดกันนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่มะชอบทำกินเองนะคะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบหลักของเรานะคะ น้องกุ้ง แล้วก็มีหมูยอกับมะนาว อันนี้มะจะใช้เป็นพริก2อย่างนะคะ อันนี้เป็นพริกแห้ง แล้วก็ตำไว้แล้ว อันนี้เป็นพริกสด แล้วก็มีผัก หอมแขกกับผักชีฝรั่ง สูตรนี้ความเด็ดอยู่ที่น้ำยำนะคะ เพราะว่าเราจะใส่น้ำตาลเคี่ยวที่เราทำเอง ไป ลุย ใส่พริกแห้งก่อนเลยนะคะ อันนี้พริกสด แดงเลยค่ะ ภูมิใจนำเสนอมาก น้ำตาลเคี่ยว เคี่ยวเก็บไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ได้ ก็กะกะเอานะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาชิมใหม่ นี่ใส่น้ำตาลเคี่ยวไปแล้ว ไป น้ำปลา มะนาวค่ะทุกคน วู้ น้ำกระจายเลย อีกหนึ่ง น้ำดีมาก มาแล้วค่ะทุกคน ว้าว ผงนัวสักหน่อย ไหนเดี๋ยวจริงๆ มา น้องกุ้ง นอนกันตัวขาวเลย น้องหมูยอ หั่นชิ้นใหญ่มาก มะนาวอย่าเพิ่งกิ้งมะนาวอย่าเพิ่งกิ้ง หอมมาก คลุกให้เข้ากันค่ะทุกคน โอ้โห น่ากินมาก แซ่บ นี่ใส่ผักไปเลย หอมแขกกับผักชีฝรั่ง ใส่แล้วหอมมาก คลุกก่อน หอมมากค่ะ ชิมก่อน โอ้โห เยอะมากเลยค่ะทุกคน กุ้งตัวใหญ่ๆเลย เดี๋ยวมากินกันนะคะ มาค่ะทุกคนมากินกันค่ะ ขอชิมน้ำยำก่อน อร่อย แซ่บ กุ้งตัวเบลเลอร์เลย กินแล้วนะคะ เผ็ดมาก เพราะว่า ใส่ทั้ง พริกสดแล้วก็พริกแห้งเลย เผ็ดจริง หมูยอชิ้นใหญ่ๆค่ะ เผ็ดน้ำตาจะไหลแล้ว อร่อย หอมแขก กุ้ง กุ้งสดอร่อยมาก อันนี้กุ้งสดๆเลยนะคะ ไม่ได้เอาไปดอง หวาน เผ็ด น้ำตาแตกอ่ะ เผ็ดมากจริง ชอบ อันนี้หมูยอของสอขอนแก่น อร่อย จริงๆก็กินได้ทุกยี่ห้อ แต่ว่าอันเนี้ย ซื้อในเซเว่น ง่ายดิ ลองกุ้งตัวเล็กบ้าง เผ็ดมาก พริกเกิน10 เม็ดอะ พริกแห้ง กับพริกสดอย่างละกำ เผ็ดจริง อร่อยมาก ทำเองกินเอง เก่งเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ลองทำตามกันได้นะคะ ทำไม่ยากหรอกยำ ใครชอบรสไหนก็ ใส่เข้าไป สูตรก็คือ ใส่ทุกอย่างลงไปก่อน ให้หมดเลย น้ำตาล น้ำปลา มะนาว พริก แล้วก็คนคนคน แล้วก็ชิม อยากได้อะไรเพิ่มก็ใส่ลงไป แค่นั้นเอง บางคนไม่กล้าทำอาหาร บอกว่าตัวเองทำอาหารไม่อร่อย ต้องลองทำก่อน เริ่มจากยำเนี่ยค่ะ ใส่ทุกอย่างเข้าไปให้หมดเลย คนแล้วก็ชิม ชิมเสร็จ ถ้าขาดเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยว ขาดหวานก็ใส่หวาน ขาดเค็มใส่เค็ม แต่ถ้าให้ทำอร่อยอร่อยต้องมือหนักๆ ใส่เยอะๆ ใส่ทุกอย่างใส่ไปเยอะๆก่อนเลย เดี๋ยวมันก็อร่อยเองอะ อร่อยเหมือนยำจานนี้ อร่อยจริง เผ็ดมาก น้ำตาจะไหล กินกุ้งอีก จริงๆกุ้งตัวเล็กก็อร่อยนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นกุ้งตัวใหญ่ๆหรอก อร่อยหมดอะ ถ้ายำแล้วอร่อยอะ กุ้งดังกรุบกรุบกรุบเลย ยำกินเองไม่แพง อยากใส่อะไรก็ใส่ลงไป คลุกน้ำยำแบบนี้กุ้ง ติ้ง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  เผ็ด ยิ่งเผ็ดยิ่งหยุดไม่ได้ ขอกุ้งอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะเอาลงไปให้ทางบ้านชิม ไปค่ะทุกคน กุ้ง อร่อย ทำเองกินเองอร่อยมาก เผ็ดด้วย เอาละค่ะทุกคน เผ็ดมากเลย ใครชอบฝากกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย แม่คะชิมให้หน่อยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ่ายคลิปอยู่
เดี๋ยวชิมให้นะคะ
จ้า
อืมอร่อยดีค่ะใช้ได้เผ็ดนิดหน่อย
ค่ะแม่
เผ็ดอร่อยมาก เอาชิมอีกชิ้นหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะ
อ่า อร่อยค่ะ
อร่อยไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี่ครับ เยี่ยม อร่อยครับ
เผ็ดไหมคะ
เผ็ดนะครับกำลังกินเลยครับเผ็ดหวานเค็มทุกอย่างเลยทุกรส
จ้า
เยี่ยม